โลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ภาวะโลหิตจางคืออะไร คือการที่ร่างกายมีปริมาณเม็ดเลือดแดงต่ำกว่าค่าปกติตามอายุของเด็กในวัยนั้นๆ เกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น เม็ดเลือดแดงผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ได้แก่ โรคพร่องเอนไซม์ G6PD โรคธาลัสซีเมีย ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นภายหลังที่พบได้บ่อย คือภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก เกิดจากการที่ร่างกายได้รับธาตุเหล็กไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ซึ่งธาตุเหล็กนั้นเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสร้างเม็ดเลือดแดง จึงทำให้การสร้างเม็ดเลือดแดงไม่เพียงพอ นำไปสู่การเกิดภาวะโลหิตจาง เพราะเหตุใดเด็กจึงมักขาดธาตุเหล็ก เนื่องจากร่างกายของเด็กมีการเจริญเติบโตที่รวดเร็ว และปริมาณธาตุเหล็กในน้ำนมมีน้อย ภายหลังอายุ 6 เดือน หากเด็กได้รับอาหารตามวัยที่มีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ ก็จะทำให้เกิดภาวะโลหิตจางได้ สาเหตุอื่นได้แก่ การสูญเสียเลือดอย่างเรื้อรัง เช่น เด็กที่ติดเชื้อพยาธิในลำไส้ หรือเด็กผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาก หรือผู้ป่วยที่มีการดูดซึมของลำไส้ที่ผิดปกติ ภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กส่งผลอย่างไร อาการของภาวะโลหิตจางได้แก่ อ่อนเพลีย ไม่มีแรง เหนื่อยง่าย ใจสั่น แล้วก็สังเกตเห็นสีผิวซีดลง อาจมีอาการกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร เจ็บแสบลิ้น กลืนลำบาก ในเด็กเล็กอาการอาจจะไม่ชัดเจน มักพบว่าเด็กยังไม่โต น้ำหนักไม่ขึ้น และเบื่ออาหาร นอกจากนั้นภาวะโลหิตจางยังมีความเสี่ยงในการเกิดปัญหาด้านพฤติกรรมและอารมณ์ รวมถึงปัญหาพัฒนาการล่าช้าและการเรียน การรักษาภาวะโลหิตจางคือการให้ยาเสริมธาตุเหล็ก กินต่อเนื่องเป็นเวลา 1-3 เดือน ร่วมกับการแนะนำอาหารที่มีธาตุเหล็กเพียงพอ เราจะป้องกันภาวะโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็กได้โดยการส่งเสริมการกินนมแม่จนถึงอายุ 6-12 เดือน เนื่องจากธาตุเหล็กในนมแม่สามารถดูดซึมได้ดีกว่าในนมวัว หรือหากไม่สามารถกินนมแม่ได้ก็ให้ใช้นมผงที่มีการเสริมธาตุเหล็กแล้ว และในเด็กตั้งแต่อายุ 6 เดือนขึ้นไป ให้ส่งเสริมการกินอาหารที่เหมาะสมตามวัย และกินอาหารที่มีธาตุเหล็กอยู่มาก ได้แก่ เนื้อสัตว์ ตับ ไข่แดง ผักใบเขียว และอาหารทะเล หากคุณพ่อคุณแม่มีข้อสงสัย ก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กค่ะ